สวัสดีค่ะ เกดสวัสดีเอฟซีทางช่องเด้อค่ะ นะคะ มื้อนี้ก็ออกมาเกียปลานะคะ นะคะ เกียปลา จุ่มแจม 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 มีแต่โตรุ่นนี่แหละค่ะ มื้อนี้นะคะ เกดก็มีแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นแนวทางของเอฟซีขอนแก่นนะคะ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลงให้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับแนวทางของเอฟซีขอนแก่นนะคะ เข้ามาตลอดเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ส่งมาให้เข้าสองโตนะคะ มี 9 กับ 1 นะจ๊ะ เข้าสองโตกับ 91 19 เลยเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ สวัสดีตอนแลงๆ นะคะ ค่ะ สำหรับนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้แม่เกดนะคะเนาะ นะคะ กสิพยายามนะคะ เกดกสิพยายามเอาแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ จะมีคนเบิ่งหรือบ่เบิ่งกะบ่ว่านะจ๊ะ แต่ว่ากสิเอามาแบ่งปันทุกงวดนะคะ จะมาลงให้ทุกงวดทุกงวดเลยเนาะค่ะเนาะ นะคะ กะเข้าแน่หลุดแน่กะอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเอฟซีขอนแก่นไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ว่างวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 เอฟซีเพิ่นให้มาตัวใดนะคะ คันผู้ใดตามแนวทางของเอฟซีขอนแก่นนะคะ กะสิฮู้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางของเพิ่นบ่หลุดนะคะ นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอเกียปลาเสร็จก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่ล่ะ หัวอาหารให้ปลาก่อนนะจ๊ะ นะคะ ปลากำลังใหญ่นะจ๊ะ ปลากำลังใหญ่เด้อพี่น้องพุ้นนะ มีแต่ปลา ปลานิลนะจ๊ะ ปลานิลเด้อค่ะพุ้นนะ นะคะ นี่ ปลานิลนะคะ พุ้นนะ จุ่มจ้ำจุ่มจ้ำอยู่ค่ะ ฝนตกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวกันบ่เสียเวลานะคะ เฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเอฟซีขอนแก่นไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ สถิตินะคะ ของเอฟซีขอนแก่นนะคะ นี่แหละค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ติดตามแนวทางนะคะ ของเอฟซีขอนแก่นนะคะ คงสิได้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดนะคะ นี่แหละค่ะ เกดก็เลยเอาตั้งแต่งวดวันที่ 2 พฤษภานะคะ มาฝากนะคะ เพิ่นก็ให้มาบางงวดเพิ่นก็ให้สองโต บางงวดเพิ่นก็ให้สามโตนะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ เอฟซีเพิ่นยากนะคะ เฮ็ดงานนะคะ เพิ่นก็เลยลืมคาวนะคะ เลยบ่ได้ส่งตัวเลขมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ กะเข้ามาตลอดเนาะค่ะ กะเป็นบนบ้างล่างบ้างนะคะ บางทีก็เข้าฮอดสองตัวเนาะค่ะ บนล่างนะคะ บางทีก็มาฮอดสองตัวสามตัวเนาะค่ะ คันเล่นเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางของ FC เนาะค่ะ งวดนี้เฮามาเบิ่งกันว่า วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 เพิ่นให้ติดมานะคะ 791 นะคะ จะมาตัวใด เฮารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เกดก็มีจับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้อยู่ประมาณสามคู่นะคะคุณผู้ชมนะคะ สามคู่นะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ เลขนี้นะคะ เล่นได้บนล่างเนาะค่ะ เล่นได้บนล่าง มี 7 มี 9 มี 1 นี่ค่ะ เลขติดเพิ่นนะคะ ของ FC นะคะ ก็สิชัดอยู่เนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้ 749 อันนี้มาจับคู่นะคะ คันผู้ใดมักกะซื้อนะคะ คันผู้ใดบ่มักกะผ่านเด้อจ้ะ มี 74 92 15 นะคะ 74 หมึกกะสิหมดแล้ว 92 15 นี่นะคะ ตัวเลขจับคู่แค่นั้นนะคะ ของ FC ขอนแก่น แล้วก็เลขสามตัวนะคะ เลขสามตัว 674 แล้วก็เอา 692 นะคะ 615 ก็สิมีโตจะเน้นให้นะคะ เน้นให้หนึ่งคู่หนึ่งชุดนะคะ จะมีตัวเน้นให้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยัง FC เอ้า ลมพัด ขอนแก่นนะคะ กาดทับไปก่อนจ้ะพี่น้องนะคะ FC งวดวันที่ 16 เลขติด เลขติดนี่นะคะ 791 จับคู่ 74 92 15 692 674 615 นะคะ สามคู่สามชุดเด้อพี่น้อง เพิ่นเน้นให้นะคะ เน้นให้ที่ 74 นะคะ ตัวเน้นนะคะ 74 แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สถิติเพิ่นนะคะ ยังบ่หลุดเด้อพี่น้อง สิได้ออกไปหาซื้อหมึกซื้อปากกาอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดโดนหลาย หมึกปากกาก็บ่มีนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ คันบ่มักตัวเลขนะคะ ที่จับคู่ให้ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะ เล่นได้นะคะ แนวทางของเอฟซีขอนแก่นเล่นได้บนล่างนะคะ คันบ่มีสามตัวนี้ออกยากนะคะ ท่านผู้ชม ออกยากนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางช่องแม่เกดนะคะ เอาไปไว้แคปไว้นะคะ เอาไว้ถ้าแนมเบิ่งก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ สอบถามกันเข้ามาหลายนะคะ ตั้งแต่ผมมาให้เบิ่งนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ก็ยังบ่เคยหลุดนะคะ งวดนี้นะคะ เฮามาลุ้นกัน ว่าเลขติด 791 นี่นะคะ เพิ่นจะมาตัวใดนะคะ จะมาบนมาล่างนะคะเนาะ นะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของเอฟซีขอนแก่นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องก็แล้วกันนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกคนเด้อนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ ขอให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ เกดก็สวัสดีค่ะ